ติดตามการสร้างพื้นที่แหล่งอาหารปลอดภัยของเกษตร สุขภาพค่ะ กลุ่มเกษตรสุขภาพที่จังหวัดสงขลาผ่านระบบตลาดออนไลน์นะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงนี้ ในช่วงที่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
สวนผักเกษตรอินทรีย์ของป้าจิน สุวรรณการ เกษตรกรพื้นที่ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้ใช้พื้นที่รอบๆบ้านของตัวเอง สร้างเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ เพื่อบริโภคและจำหน่ายมานานกว่าสี่ปี
อืม นี่ได้เป็นแรงว่าได้มากเลยเลยนี่นี่
แต่ในช่วงโควิด ก็ไม่สามารถออกจำหน่ายในตลาดชุมชนได้ จึงปรับเปลี่ยนนำเอาผลผลิตจำหน่ายผ่านตลาดรถเขียว ภายในกลุ่มเกษตรสุขภาพสงขลา เพื่อส่งสินค้าเกษตร ไปยังผู้บริโภคในพื้นที่ต่างๆ ในตัวเมืองหาดใหญ่
มีถั่วพลูมาระลูกเกลือพริก แล้วก็ปลูกตุกทิ้งกะเพราโหระพาเลย ปลูกป้าไปขายที่รถเคี้ยวมันขายไล่ทิ้ง ตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยเปิดปลูกอยู่นะถึงกันหนีปอรถรถเคี้ยวเอาขายกันได้ไปขายรถเคี้ยวเล็กนู้ก็ปลูกกันในลูกที่ว่าปลูก คือปกติโควิดถึงก็ไม่ติดขายหน่อย
กลุ่มของเกษตรกรที่เข้าร่วมเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีความรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์นะคะไม่ใช้สารเคมีใดๆในแปลงนะคะมาตรฐานที่เราใช้เป็นมาตรฐานอินทรีย์ภายใต้ชื่อ เอส จี เอส พี จี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทางภาคีเครือข่ายนะคะมาร่วมกันเพื่อที่จะลงไปตรวจแปลงแล้วออกมาตรฐานให้
นอกจากนี้ทางกลุ่มได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Green Smile ขึ้น เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ผู้ผลิตและผู้บริโภค ได้ซื้อขายอาหารปลอดภัย ผ่านระบบออนไลน์ ลดการสัมผัสหรือพบปะกันในช่วงโควิด
ทุกคนนะคะสามารถเข้าไปดูสินค้าและก็สามารถสั่งจองได้เลยซึ่งเกษตรกรเวลาเขาผลิตแต่ละรอบเนี่ยค่ะเขาก็จะลงข้อมูลเอาไว้ว่าวันนี้เขาผลิตอะไรนะคะสามารถเก็บผลผลิตได้เมื่อไหร่ซึ่ง เป็นแอปหนึ่งที่เข้าถึงตัวของเกษตรกรได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยว่าเขาได้ทานของที่ปลอดภัยจริงๆ
เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชาวเกษตรกรนะครับ รู้สึกว่าใช้งานง่ายนะครับ ประโยชน์หลักๆนะครับทำให้เราได้มีการสื่อสารกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อย่างที่สองเรื่องของการตลาดนะครับ อันนี้ผมว่าชัดเจนเลยนะครับ Green Smile นี้สามารถทำให้กลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่เข้าไม่ถึงตลาดได้เข้าไปสัมผัสกับตลาดออนไลน์โดยตรงนะครับ ถ่ายรูปของตัวเองนะครับ ลงข้อมูลไปนิดหน่อย สามารถทำให้คนอื่นรับรู้ได้นะครับ ว่าของเรามีอะไรบ้างในสวนนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือของภาคประชาชน ที่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับและยกระดับการทำงานให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายเกษตรสุขภาพสงขลา รายงาน